สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมอยู่ที่เซี่ยงไฮ้นะครับแล้ววันนี้ผมก็ได้สุขสมหวังสักทีนะครับเพราะว่าเนี่ยผมมาในย่านที่ขายเสื้อผ้านะครับในแนวที่ผมชอบนะก็คือเป็นพวกยีนนะครับแล้วก็เป็นพวกเสื้อผ้าวินเทจนะร้านที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับก็มีชื่อว่าร้าน Street Retro Store นะครับสินค้าข้างในเนี่ยรับรองเพื่อนๆชอบแน่นอนนะอย่างแรกเลยนะครับก็คือ Double RL นะที่พวกเราชอบนะครับแต่ว่าหาซื้อกันแทบไม่ได้เลยในประเทศไทยนะครับแล้วก็จะมีเนี่ยครับจะมีอีกหลายแบรนด์เลยนะครับมีอ่าเวสโก้นะครับแล้วก็มีพวกเสื้อผ้าวินเทจเยอะแยะเลยเดี๋ยวลองเข้ามาดูข้างในกันเลยนะครับเพื่อนๆนี่เข้ามานะก็จะสัมผัสได้เห็นถึงความเก่านะครับความเป็นวินเทจนะเนี่ยอยากให้ดูตรงนี้ก่อนเลยเนี่ยของพวกนี้ไม่ได้หากันง่ายๆตัวนี้อันนี้ก็คือเป็น Double RL นะครับซึ่งตัวนี้ Made in ยู เอส เอ นะนี่นี่นะครับนี่พื้นเป็นงานอังกฤษเลยนะครับนี่โอ้สวยมากนะครับนี่ตัวนี้นะครับนี่นะฮะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรองเท้านะครับของ Polo Ralph Lauren นี่เห็นไหมสวยมากนะครับพวกนี้เป็นงานเก่าหมดเลยนะนี่นะครับหรือจะลองดูวันนี้นะฮะนี่นะนี่นี่ครับนี่เป็น Double RL เหมือนกันนะครับนี่ครับส่วนมากก็จะไม่ค่อยได้เห็นของที่มันเยอะขนาดนี้นะเพื่อนๆเนี่ยลองดูนะครับนี่อันนี้อันนี้ก็จะเป็นรองเท้านะครับ Engineer Boot นะยี่ห้อ Zero นะอันนี้ก็ไม่เคยเห็นเลยนะสุดๆจริงนะครับเดี๋ยวมาดูล็อกนี้ดีกว่าล็อกนี้เป็นเสื้อหนังนี่เห็นไหมเนี่ยเป็นเป็น Double RL หมดเลยนะนี่ครับลองดูเสื้อหนังพวกนี้นะสวยมากนี่เห็นไหมฮะพวกนี้ Double RL หมดเลยนะเพื่อนๆเนี่ยเห็นแล้วมันมันน่าโดนจริงนะ <laughs> คือ Double RL นี่ไม่ได้ว่าหากันง่ายๆนะนี่เนี่ยกลุ่มนี้หมดเลยนะครับนี่เห็นไหมนี่นี่ครับลองดูนี่นี่ Polo Ralph Lauren นี่ดูหนังแตกออกมาได้ขนาดนี้เท่มากๆนะครับนี่ลองดูกลุ่มนี้กลุ่มนี้ก็จะมีพวกแนว Native American อย่างนี้ด้วยนะแล้วก็นี่ลงมาก็มีพวกยีนตัวจิ๋วๆอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเขียน Double RL เนี่ยเห็นไหม Limited Production Run นะครับเนี่ยตัวเนี้ยเห็นไหมผลิตแค่สี่ร้อยชิ้นตัวเล็กนิดเดียวนี่พลิกออกมาด้านหลังโอ้โหเห็นแล้วมันน่าเก็บจริงเนี่ยดูแล้วมันไม่ควรพลาดนะครับเนี่ยเนี่ยดูเห็นไหมนี่อันนี้เป็นซองใส่แว่นนะลายลายเชอริแดนอย่างนี้สวยมากนะนี่อย่างเท่นะครับนี่นะฮะแล้วก็นี่อันนี้ตุ๊กตานะครับนี่นะครับซึ่งตัวนี้เขาก็ทำคล้ายๆกับเอ่อ Buddy Lee นะแต่อันนี้จะเป็นของ Double RL นะครับผมนี่มามาคุยกองนี้ดีกว่านะครับกองนี้เนี่ยนอกจากจะมี Double RL อยู่หลายไซส์แล้วเนี่ยนะก็ยังมีลีหนึ่งศูนย์หนึ่งอีกนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมนี่นะลีหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับโอ้เห็นแล้วใจสั่นเลยครับนี่ดูริมซะก่อนนี่ริมขาวอย่างนี้นะครับแต่ผมว่านะถ้ามานี่ก็ต้อง Double RL สักตัวไหมฮะนี่นี่เดี๋ยวลองดูนี่ตัวนี้นะครับนี่เป็นกลุ่มยีน Double RL หมดเลยนะครับนี่ครับเห็นไหมนี่ฮะโอ้โหอย่างเท่นะเออเดี๋ยวให้ดูลายบ่วงบาศด้านหลังเออเดี๋ยวขอขอเต็มตัวสักทีนะนี่นะครับนี่เห็นไหม สวยมาก สวยมากเลยครับนี่ครับ โอ้โหเห็นแล้วมันน่าลองจริงๆนะครับผม มาดูมุมนี้กันสักหน่อยหนึ่งมุมนี้ก็เป็นแจ็คเก็ตทหารนะครับนี่เห็นไหมแจ็คเก็ต เอ็ม หกสิบห้า นะครับกลุ่มนี้นะ เราก็กระโดดหยิบมาดูสักหนึ่งตัวนะครับโอ้โหมันสูงเหลือเกินครับ แต่ผมก็หยิบได้นะฮะนี่ นี่นะครับตัวนี้ก็เป็นพวกตัววินเทจหมดเลยนะครับนี่นะครับ นี่ Street Retro Store นะครับนี่โห ของเขาสวยดูด้านหลังกันนี่นะฮะนี่นี่ครับอ่ะนี่ อยากรู้จัก Double RL มากขึ้นก็นี่ครับหนังสือเล่มนี้เลยนี่เห็นไหม Double RL นี่คือรายการผลิตยีนของ Ralph Lauren นะครับซึ่งมันเป็นรายการผลิตระดับ premium grade นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ก็หาซื้อได้ยากมากนะครับแล้วก็ลักษณะการออกแบบทั้งหมดเนี่ยนะครับจริงๆมีทั้งผู้ชายผู้หญิงนะแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเป็นวินเทจหมดนะครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม เขาจะเลียนแบบนะครับการแต่งตัวต่างๆนะเป็นอเมริกันวินเทจเลยนะครับเนี่ย หลายๆคนชอบกันมากเลยนะครับ Double RL เนี่ยลักษณะการจัดร้านของเขานี่ก็โอ้โหแบบว่าดูแล้ว เป็นร้านที่น่าจะค้นสนุกนะฮะเพราะว่าคือค้นไปเรื่อยๆเจอของดีแน่นอนนะครับนี่ นี่ลองดู stud belt ตัวนี้นี่ double นี่นะฮะตัวนี้นี่สวยมากนะครับ ดูแล้วไซส์ก็น่าจะมีไม่เยอะนะครับ น่าจะมีนิดเดียว <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเข้ามุมนี้หน่อยนะครับมา นี่มุมนี้ก็มีแจ็คเก็ต Native American อย่างนี้นี่ นี่นะครับเนี่ย Ralph Lauren หมดเลยนะครับผม ล็อกนี้ก็มีเสื้อนี่เลยนี่เห็นไหมอันนี้เป็น overall นะครับ นี่ครับเป็น Double RL เหมือนกันนะครับนี่ นี่ครับสนใจแบบนี้ก็ จัดได้นะครับนี่เป็น overall อย่างนี้เลยอ่ะลองมาเข้าดูมุมนี้นี่นี่ก็มี เข็มขัดทหารนะครับนี่แล้วก็มีกระเป๋าแนวทหารนี่อันนี้ก็ Double RL เหมือนกัน อันนี้ก็คือผ้านี่คือใช้ผ้าแนวแบบแนวกองทัพสหรัฐเลยนะครับ นี่ลองเข้ามาดูตรงนี้นี่ก็จะมีพวกเสื้อสูทพวกเสื้อ blazer นะครับซึ่ง กลุ่มนี้ก็ใส่ออกมาก็คลาสสิกคลาสสิกเลยนะนี่นะครับ เห็นแบบพวกในแบบเขาใส่กันนี่มันเท่มากๆนะครับนี่หรือจะจัดหมวกนี้สักใบนี่นะฮะ นี่ครับเก้าร้อยแปดสิบหยวนนะครับอันนี้น่าสนใจมากเลยนะครับใบนี้ น่าโดน <laughs> ที่เหลือก็จะมีกางเกงขาสั้นแล้วก็มี อื่นๆอีกมากมายนะครับ อยากจะให้ดูพวกกระเป๋าหรือพวกนี่ นี่ครับเสื้อเวสอะไรเงี้ยพวกนี้ดูมีความเป็นอเมริกันมากๆนี่นะฮะนี่เป็นหนังกลับหมดเลยนะครับเห็นไหม นี่นะฮะ กระเป๋าของผู้หญิงก็มีนะเนี่ยเนี่ยครับนี่เป็นแนวอย่างนี้เลย ครับดูเป็นอเมริกันจ๋าเลยนะฮะ อันนี้ตุ๊กตาหมี Double RL โอ้พระเจ้านี่ นะครับหรือกระเป๋ายีนอย่างนี้นี่ โอ้โห น่าโดนสักใบนะเพื่อนๆเนาะเห็นแล้วก็มาดูแจ็คเก็ตมอเตอร์ไซค์อย่างนี้นี่ เห็นไหมนี่ Great Britain นี่อย่างนี้สวยมากนะครับ โดยภาพรวมนะครับร้านนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็นอกจากร้านนี้นะครับก็ยังมีร้านอื่นๆอีกนะครับถ้าเรามองไปดูข้างนอกเนี่ยก็จะมีเป็นมุมกาแฟนะนี่โซนนี้นะครับผม นี่ แล้วก็ขึ้นไปด้านบนนะครับก็จะมีอีกร้านหนึ่งชื่อ Frank Store นะครับข้างบนก็จะขายเป็นแนวพวกยีนญี่ปุ่นก็คือตึกแถวตึกนี้นะครับเป็นตึกที่แบบว่าเออผมคิดว่าใครมาก็ควรต้องแวะมาถ่ายรูปกันนะ แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าสนุกมากๆเลยเพื่อนๆดีใจมากที่มาย่านนี้นะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไปผิดมาตลอดเลยเพราะว่า Google Map พามาไม่ถึงนะเพื่อนๆเพื่อนๆต้องโหลด map ที่ชื่อ A Map นะที่ผ่านมานะก็คือปีที่แล้วเนี่ยหลงไปตลาดสดมาแล้วก็หลงหลงไปสนามกีฬามานะครับแต่สุดท้ายนะครับในที่สุดผมก็ได้เจอนะครับ <laughs> ถ้าเกิดใครมาเซี่ยงไฮ้ก็พยายามมาย่านนี้นะครับเพื่อนๆจะได้มาดูสินค้านะครับดูของวินเทจดูยีนญี่ปุ่นที่พวกเราชอบกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ
Eakko.